TheePlans Podcast. You are now listening to the Money Stories. Join us and learn from people's real stories and journeys to financial freedom.
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ กลับมาพบกับพวกเราอีกแล้วนะครับ กับ Money Story นะครับ ผมเจนเตชินครับ
ครับผมบอสพัฒนันครับพี่เจน
ครับ
วันนี้มีเรื่องอะไรบ้างมาคุยกันบ้าง
ก็มันเป็นเรื่องที่เหตุเกิดจากเมื่อวานนี้
อ่าเป็นยังไงครับ
เมื่อวานนี้ได้ไปบ้านรุ่นน้องคนหนึ่ง
อือหือ
แล้วก็เผลอเหลือบไปเห็นบนโต๊ะทำงาน
อืม
ที่บ้านเขาเป็นน่าจะเป็นของคุณแม่ มันเป็นสมุดที่ผมคุ้นตามากเลยว่าแบบ เฮ้ย อีสมุดเนี้ยเมื่อก่อนมันมีกันทุกบ้าน
รูปร่างหน้าตาเป็นยังไงพี่เจนสมุดที่ว่า
สมุดรูปร่างหน้าตาเป็นลายสก๊อต แต่ในบางบ้านก็เป็นลายไทยนะ
อ่า
มันจะเป็นสมุดยาวๆที่ไม่ใช่ A4 นึกออกป่ะ
คือเป็นสมุดไซส์ประมาณ F14 ว่างั้น
F14 แต่ว่ามีครึ่งเดียว ไอ้อันเนี้ยผมแบบปุ๊บเสร็จ อ๋อ นี่มันสมุดบัญชีนี่หว่า
อ่า
มันเป็นสมุดบัญชีแบบประมาณว่าที่ผมเห็นเขาทำก็จะเป็นแบบเปิดขึ้นมาก็จะมีการเขียนวันที่ เขียนรายการ
ข้างในจะทำขีดเป็นตารางตารางไว้
ขีดเองกับมือ ขีดเองกับมือ
อ่า
เพราะผมเข้าใจว่าบางคนเขาคงจะแบบมีการขีดที่ไม่เหมือนกัน
ครับ ครับ
ช่องรายรับอาจจะกว้างกว่าช่องรายจ่าย แต่เดี๋ยวบางคนช่องรายจ่ายอาจจะกว้างกว่าช่องรายรับ
อ่า เรียกว่าปรับใช้ปรับเขียนตามแบบไลฟ์สไตล์ของแต่ละบ้าน
ใช่ แต่ว่าวัตถุประสงค์ของสมุดเล่มนี้เนี่ย
ครับ
คือมันคือการลงบันทึกประจำวัน
อ่า
บอกเป็นเรื่องที่มีทุกบ้าน เป็น
อันนี้ถามเพิ่มว่าเป็นเพื่อนพี่เจนทำจดรายรับรายจ่ายด้วยสมุดเล่มนี้เหรอคะ
ผมก็ตกใจอย่างนั้น ผมก็บอก เฮ้ย เอ็งทำบันทึกรายรับรายจ่ายลงสมุดเหรอ
อ่า
มันก็บอก มันก็เงียบไปพักหนึ่ง สมุดอะไรพี่ อ้าว ไม่รู้เรื่อง
และที่เราเห็นบนโต๊ะนั่นล่ะ
เอ็งไม่ได้ทำเหรอ แล้วใครทำ อ๋อ ของแม่ผมเอง
อ่า
ก็กลายเป็นว่า เฮ้ย ไอ้เล่มเนี้ย แม่เขาเป็นคนทำ
คุณแม่ยังใช้ระบบแมนนวลคุณแม่เป็นไปได้ว่าอาจจะเป็นนักบัญชีมาก่อนหรือเปล่าเลยแบบมีการจดแบบละเอียดยิบเลย
เป็นอย่างนั้น เป็นน่าจะเคยเป็นนักบัญชีมาก่อน แล้วก็ตอนนี้เกษียณแล้ว แต่ว่าด้วยความที่ว่ายังทำอยู่
ครับ
ก็เลยทำต่อไป
อ่าแต่พอพูดถึงเรื่องนี้ปุ๊บกลายเป็นว่าไม่ค่อยเห็นคนรุ่นใหม่หรือว่ายิ่งเป็นคนรุ่นตอนเราเนี่ยไม่ค่อยเห็นใครทำสมุดแบบนี้หรือว่าไม่ค่อยมีใครมานั่งจดเป็นบัญชีเล่มใหญ่ๆแล้วว่าแบบ
เข้าใจ
เดือนหนึ่งรับเท่าไหร่จ่ายเท่าไหร่
เดี๋ยวว่าแต่คนรุ่นใหม่ผมเองเมื่อก่อนผมก็ไม่จด แต่ว่ามันก็กลายเป็นว่าไอ้การที่เราไม่จดเนี่ย มันเกิดเหตุว่า เอ๊ะ แล้วสิ้นเดือนนี้เราจะมีเงินเหลือไหม สิ้นเดือนนี้เราจะมีเงินพอลงทุนไหมหนักไปกว่านั้นอีกคือเราวางแผนภาษีไม่ได้
อ่า
กลายเป็นว่าเราไม่รู้ทั้งรายรับ เรารู้รายรับ เพราะรายรับมันมาเป็นก้อนๆตามเพย์สลิป เราก็เห็นอีก้อนเนี้ยคือรายรับ
อือหือ
มันก็มาอยู่ช่องทางเดียวนั่นแหละคือเงินเดือนเนาะแต่อีรายจ่ายเนี่ย
ครับ เราไม่เห็นเลยเพราะว่ามันไหลออกตลอดทุกวันเราไม่มีใครมารวมเป็นภาพใหญ่ให้เรา
เคยงงไหมแบบประมาณว่าเด็กรุ่นใหม่แบบงงว่าแบบเหี้ยเงินกูหายไปไหนหมดกูเหลืออีก7วันทำไมกูมีแค่300วะ และอี300นั่นแม่งก็ใช้จนจบ7วันนะแต่ไอ้เงินเดือนที่มึงใช้มาเป็นแบบ 2-3 หมื่นเนี่ยตอนต้นเดือนเนี่ยมึงใช้ไม่พอ
เราสามารถปรับตัวให้เข้ากับสถานการณ์ได้
บอกมนุษย์เราสามารถปรับตัวให้เข้ากับปริมาณเงินที่มีอยู่ได้ตามระยะเวลาที่จำกัด
อ่า
คือกลายเป็นว่าที่จะบอกก็คือว่าเฮ้ยการทำบัญชีรายรับรายจ่ายสมุดรายรับรายจ่ายเนี่ยกลายเป็นเรื่องสำคัญ
ครับ อืม
กลายเป็นเรื่องที่เราควรจะมี
อันนี้จริงครับพี่เจนเห็นด้วยเพราะว่ายิ่งตอนนี้มันมีข่าวว่าเอ้ยคนรุ่นใหม่ๆ
ครับ
Gen Y ลงมาเริ่มมีข่าวเกี่ยวกับว่าเขาเป็นหนี้บัตรเครดิตกันเยอะแล้วสำคัญกว่านั้นคือเป็นหนี้ที่เรียกว่าเริ่มเป็นหนี้เสียแล้วด้วย
เริ่มเป็นหนี้เสียในที่นี้คือใช้เต็มวงเงินแล้ว
ใช้เต็มวงเงินบางทีก็จ่ายไม่ทันจ่ายไม่พอจนที่สุดแล้วหนี้มันก็ทบทบทบกันไปเรื่อยๆกลายเป็นดอกเบี้ยทบต้น
ไม่มีจ่าย
พอพูดถึงอย่างนี้ปุ๊บเนี่ยวีอยากรู้นิดนึงพี่เจนสมัยพี่เจนทำบัตรเครดิตครั้งแรกเนี่ยมีใช้เมื่อไหร่ครับ
ผมมีใช้ประมาณโอ้ผมอาจจะนั่นนิดนึงนะคือคุณแม่ให้เป็นบัตรสำรองเป็นบัตรเสริม
โอ้ย คุณทันสมัยนะเอาจริง
ให้ตอนม.5 คือในตอนนั้นน่ะเหมือนกับโอเคแหละคุณพ่อทำงานต่างจังหวัดเราก็มีน้องแล้วก็มีคุณแม่ที่ต้องดูแลกันก็แม่ได้บัตรเครดิตมาใบหนึ่งแม่ก็บอกอันเนี้ย
ๆอือฮึ อืม
ทำเสริมไว้ให้
โอ้เอาพูดตรงๆว่าคุณแม่พี่เจนหัวสมัยใหม่นะครับเหมือนกับให้เราได้รู้จักบริหารเรื่องการใช้เครดิตด้วยตัวเอง
อ่า ใช่ ก็พอเวลาใช้บัตรเครดิตเนี่ยมันก็จะมีเหตุการณ์ว่าถ้าเป็นของใช้ในบ้านอย่างเงี้ยที่ซื้อเข้าบ้านอะไรประมาณเนี้ยโอเคแหละใช้บัตรเครดิตไปแล้วคุณแม่จัดการให้แต่ถ้าเกิดเป็นของที่ผมแบบอยากได้แล้ววันนั้นไม่ได้เอาเงินไปหรือว่าการใช้บัตรเครดิตมันได้
อือฮึ ครับ อือฮึ อา ครับ
point ผมก็จะโอเคใช้บัตรเครดิต
อืม ก็ใช้บัตรรูดไป
ชำระไปก่อน แต่ในขณะเดียวกันเนี่ยเราจะมีข้อตกลงกันว่าจะต้องปิด
ครับ
ยอดเต็มทุกครั้ง
อืมคือไม่จ่ายขั้นต่ำหรือว่าไม่แบบไม่ทิ้งให้มันเป็นแบบหนี้คงค้างในนั้นจนมั่นคิดดอกเบี้ยเพิ่ม
ใช ใช่ เพราะว่าการที่ปล่อยไว้อย่างเช่นจ่ายไป10,000แล้วจ่ายขั้นต่ำแบบเดือนละพันอย่างเงี้ย
ครับ อืม อืม
ดีไม่ดีเราต้องจ่ายถึง11เดือนเลยนะ
ที่สำคัญคือพอคุณแม่ให้พี่เจนใช้บัตรเสริมเนี่ยเอาดีๆแล้วคุณแม่เรียกว่าเป็นวิธีการที่ชาญฉลาด
อืม
ในการที่จะคุมเรื่องการใช้จ่ายของเราได้ด้วยด้วยการที่ว่าเขาเห็นรายการที่เรามีการซื้อในแต่ละเดือนแต่ละเดือนผ่านในส่วนของตัวสลิปบัตรเครดิตที่มันโผล่มาทุกเดือน
คุม ใช่ คุมไปด้วย อืม อ่าแต่มันก็จะเป็นความลับนะว่าผมมีใช้อ่ะแต่ผมก็ไม่บอกใครว่าผมมีไว้แหละเก็บงำไว้เอาไว้ใช้ยามจำเป็นจริง
อืม ไม่งั้นเพื่อนๆรู้อ้าวไอ้เจนมึงรูดไปก่อน
ๆมันก็ อาจจะเป็นอย่างนั้นเป็นไปได้
อ่า
แล้วการตามเก็บมันอาจจะดูเหนื่อยกว่า
เหนื่อยแน่นอนสำหรับเด็กวัยมัธยมแล้วเหนื่อยแน่นอนอยู่แล้วตอนนั้น
อ่า มันก็เลยกลายเป็นว่าเรามีการ management แบบนี้มีการ manage เงินแบบนี้ซึ่งมันก็ทำให้เรารู้สึกว่าเรามี
อืม
power
อืม
ใช้คำว่าเรามี power ในการที่จะจับจ่ายแล้วกันแต่ในขณะเดียวกันประเด็นที่คุณบอกว่าในเรื่องของแบบเฮ้ยเด็กเดี๋ยวนี้มีการใช้บัตรเครดิตที่แบบโอ้ยเฮีย
อ่าครับ
super power <laughs> ของมันต้องมี
ของมัน ของมันต้องมีก็รูดไปเลย อ่า
iPhone 15ราคาเท่าไหร่รูดไปแล้ว
อ่า
มุมมองเป็นไง
โฆษณาเดี๋ยวนี้ก็ ยั่วยวนจูงใจนะมีอะไรก็รูดปื๊ดรูดปื๊ดไปก่อนได้มันก็เลยกลายเป็นว่าจุดประสงค์ในการที่คนทำบัตรเครดิตตอนเนี้ยอาจจะไม่ได้เหมือนกับที่
อ่ะ อืม
สมัยที่พี่เจนทำแล้วว่าทำเพื่อที่จะ ใช้ประโยชน์ของตัวบัตรเครดิตในการรูดไปก่อน ลดการถือเงินสด
อืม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 
หรือว่า ใช้สิทธิประโยชน์ที่ได้จากการที่มันมีช่วงระยะเวลาผ่อนเวลาออกไปไม่ต้องชำระเงินสดทันที
อืม อืม ครับ
กลายเป็นว่า เพิ่มอำนาจการจับจ่ายขึ้นมาแล้วก็คนก็ ใช้กันอย่าง เพลินแล้วก็ลืมตัว
มันมีเหมือนมีประเด็นว่าอำนวยความสะดวก
อืม
กับการยืมเงินอนาคตมาใช้
อ่า
อ่า
มันมีเส้นบางๆกั้นอยู่นิดเดียว
<laughs> คืออ่ะถ้าเกิดผมมองอย่างเงี้ยเด็กรุ่น Gen Y ใช่ไหมแต่มันมีพ่อค้าแม่ค้าที่เขาสามารถใช้บัตรเครดิตเหมือนกันในการเข้าไปซื้อของในออนไลน์ต่างๆหรือแม้แต่กระทั่งแบบเขาเรียกอะไรเป็น
ครับ อืม
wholesale ขนาดใหญ่
อ่ากี่ปัวว่างั้น
หยิบปัวขนาดใหญ่ที่เขารับบัตรเครดิตได้อ่ะก็ซื้อมาแล้วคราวนี้เขาก็จะกลายเป็นจ่าย
ครับ
ซื้อเชื่อขายสดเขาจะมีเงินมาหมุนรายเดือนอีกซึ่งจริงๆมันเป็นเรื่องที่ดีสำหรับเขาเหมือนกัน
อ่า เป็นการบริหารเงินสดในมือเนาะ
ใช่เอออะไรประมาณนั้นแต่ประเด็นของเด็กรุ่นใหม่ที่เราคุยกันเนี่ยอาจจะไม่ได้ทุกคน
อืม
แต่ว่ามันมีข่าวขึ้นมาว่าเฮ้ยเรื่องเป็นหนี้เสียแล้ว
อ่าใช่ครับ
ในมุมมองของคุณจริงๆเนี่ยจริงๆแล้วการ บริหารทางการเงินหรือการ ย้อนกลับไปตรงที่บอกว่าการจดบันทึกรายวันเนี่ยมันสำคัญขนาดไหน
แน่นอนเลยว่าถ้าเกิดว่าเรามีการจดบันทึกรายวันเนี่ยเราจะเห็นแล้วว่าในแต่ละวันเราใช้ไปกับอะไรบ้าง
อืม
พอทีนี้เรามารวมเป็นรายเดือนเราก็จะเห็นแล้วว่าทั้งเดือนเนี่ยเราหมดไปกับค่าอะไรมากที่สุดเรารู้แล้วว่าเงินเรารั่วไปทางไหน อ่าบัตรเครดิตใช้หรือไม่ใช้เนี่ยอาจจะไม่ได้มี ผลสำคัญตรงนี้มากนักเพราะว่าการที่เราใช้บัตรเครดิตหรือไม่ใช้บัตรเครดิต ท้ายที่สุดเราก็ต้องมีเงินไปจ่ายมันอยู่ดี
เข้าใจเอ้ยอย่างคุณอย่างเงี้ย
อ่า ครับ
คุณ Gen Y
อือฮึ
ใช่ไหมบอสเป็นคน Gen Y บอสมีวิธีในการทำเรื่องนี้ยังไง
สองอย่างอย่างแรกเลยคือในเรื่องของตัวบัตรเครดิตเนี่ยเรารู้แล้วว่าถ้าเกิดว่าเราจะใช้
อ่า
เราต้องรู้ว่าเราจะมีเงินสดในการที่จะจ่ายคืน
ครับ
เมื่อถึงกำหนดต้องจ่าย
อืมอืมอืม
อันนี้กรณีแรกอาจจะมีหลายๆวิธีที่คนเก่าๆแก่ๆก็สอนมาอย่างเช่นว่าทันทีที่รูดปุ๊บ
ครับ
เราจะต้องมีเงินสดไปพักไว้ที่หนึ่งเพื่อที่ว่าพอถึงกำหนดเรียกเก็บเราก็จะจ่ายได้หรือเราจะต้องใช้โดยที่ไม่เกินในส่วนตัวรายรับที่เรามี
อืม ครับ ครับ
ก็ได้ ทีนี้อีกวิธีหนึ่งที่ทำเป็นประจำเลยก็คือว่าเราใช้ตัวแอปพลิเคชันการเงิน
อื
อ่า
อันนี้ดูทันสมัย
มันจะ คือด้วยความที่เรามือไม้แข็งแล้วอะพี่เจน
อ่า
จะมานั่งเขียนลงบัญชี
เอาไหมแบบผมหยิบซื้อสมุดให้อย่างเงี้ยจดลงบัญชีเอาไหม
โอ้มันก็ยังไงอยู่เนาะเออเราก็รู้สึกว่าการที่เราทำในโทรศัพท์เนี่ยมัน
มันอยู่กับตัว
จบไปเลยทีเดียวไม่ต้องมานั่งเปิดดู
เออ
อยากรู้เมื่อไหร่เปิดแอปดู
ไอ้ที่เวลาคุณไปกินข้าวเสร็จแล้วคุณก็แบบเปิดโทรศัพท์ขึ้นมาแล้วก็คีคีคีนี่คือคุณลงแอปเหรอ
อันนี้ก็ลงเป็นการลงแอปอย่างหนึ่งครับหรือจริงๆแม้แต่ว่าเรากลับถึงบ้านเรามานั่ง
อืม
list ทั้งหมดที่เราใช้ในวันนี้
อ่า
แล้วเราก็ลงทีเดียวตอนเย็นก่อนนอนอันนี้ก็เป็นอีกวิธีหนึ่ง
อืมแจ๋วแจ๋ว
โดยส่วนตัวตอนนี้คือถ้าเกิดว่าพูดถึงแอปพลิเคชันที่ใช้อยู่จะเป็นตัวแอปพลิเคชัน Money Manager แอปหน้าตาสีส้มๆรูปน้องหมูรูปน้องกระปุกหมู
อ่ารูปน้องก็ปุก
อันนี้ถ้าเกิดว่าใคร นึกภาพไม่ออกลอง search ดูจากตัว App Store หรือ Play Store ก็ได้หรือจะย้อนกลับไปดูที่โพสต์ของทางเพจ TheePlans ก็ได้เราเคยมีการลงไว้เกี่ยวกับตัวฟีเจอร์ต่างๆของแอปนี้ตัวแอปพลิเคชันตรงนี้ก็จะบอกว่าให้เราลงบันทึก
อืมอืมอืม
วิธีการคล้ายๆกันกับเรานั่งเขียนบัญชีนี่แหละพี่เจน ทีนี้ในแต่ละวันเรามีการใช้จ่ายอะไรบ้างเนี่ยเราลงรวมถึงในเรื่องของตัวเงินออมเงินลงทุนเนี่ยเราลงหมดเลยทีนี้พอเราเก็บข้อมูลมาได้สักระยะหนึ่งตีไปประมาณ1เดือน3เดือนหรือแม้แต่1ปีเนี่ยเราจะสามารถที่จะดึงข้อมูลทั้งหมดขึ้นมาเป็น record แล้วก็ทางตัวแอปพลิเคชันมันก็จะทำเป็นข้อมูลเชิงสถิติให้เราเห็น
อืม
ว่าเราใช้จ่ายไปกี่เปอร์เซ็นต์ เงินรายรับเข้ามาเนี่ยเป็นกี่เปอร์เซ็นต์ของรายจ่าย
อืมอืมตัวเยี่ยมเยี่ยม
แล้วก็รวมทั้งหมดเนี่ยเป็นค่าใช้จ่ายส่วนไหนที่เราสูญเสียมากที่สุด
มันบอกได้ไหมว่าเราอ่ะกินกาแฟไปกี่บาท
บอกได้เลย อันนี้ขึ้นอยู่กับว่าพี่เจน จัดในส่วนของตัวรายจ่ายเนี่ยเป็น detail มากน้อยแค่ไหน ถ้าเกิดว่าเราลงว่าเป็นค่ากาแฟในวันนี้เท่าไหร่ แล้วเราก็ใส่เป็น category เนี้ยเป็นในเรื่องของกาแฟไปเรื่อยๆ พอถึงสิ้นปีปุ๊บ มันจะระบุมาเลยว่าเป็นค่ากาแฟในปีนั้นกี่เปอร์เซ็นต์ของรายรับเรา
อืมอืม ผมว่า ผมเข้าใจว่าแอปลักษณะเนี้ยมันตั้งเป็นเขาเรียกว่ากลุ่มหรือ category ใหม่ได้อยู่แล้วใช่ไหม
ใช่ ใช่ครับ
เราก็แยกจากกลุ่มเครื่องดื่มไปเป็นกาแฟเลย
ได้เลยหรือแม้แต่ว่าเราลงทุนหรือว่าเก็บออมเท่าไหร่แล้วของพี่เจนะครับ
ใช่ป่ะ
จริงๆตอนเนี้ยใช้วิธีไหนในการจดบันทึกตัวเองบ้าง
ถ้าตอนนี้ใช้แอปแต่ตอนที่แล้วอ่ะตอนที่แล้วใช้สมุดบัญชี
อ่า เคยใช้สมุดบัญชีเหมือนกัน
เคยคุณภรรยาเป็นคนใช้ก็จดลงแล้วก็มาเปิดดูกันแต่ข้อเสียของการใช้สมุดบัญชีคือ
โอ้โห
ตอนเอามาล่ำซ้ำเนี่ยตอนเอามาบวกเนี่ยมันมึนเหมือนกันนะ
มันเหนื่อยเลยนะ
เออมันเหนื่อยแล้วแบบโอเคเราทำเป็นเดือนแล้วบางทีเราหลุดเพราะว่า
อ่า
สมุดบัญชีเนี่ยบางครั้งเราต้องมาตอนเย็นแล้วเราค่อยมาลงว่าของมันอยู่บ้านสมุดบัญชีเสร็จยังไม่พอต่อมาใช้เป็น Google Sheet ข้อดีของการใช้ Google Sheet คือผมกรอกแล้วก็แฟนกรอกก็ต่างคนต่างกรอกแล้วมารวมรวมด้วยกันได้
อ่า เรียกว่าเอาตัวเลขทั้งสองคนมาซ้ำแล้วก็ทำเป็น
เออ
ชีตออกมาชีตเดียวทีเดียว
ใช่ ทีเดียวใช่แต่ใน
อ่า
Google Sheet มันก็จะมีแบบเป็นแท็บใช่ไหมแท็บแรกเป็นรายวันรายวันแยกตามเดือนแยกตามเดือนไม่พอมีการทำเป็นสินทรัพย์อีกว่าไอ้สินทรัพย์เนี่ยมันมีอะไรบ้าง
อ่า โอ้สินทรัพย์ลบหนี้สินอะไรอย่างนั้นเลยนะ
<laughs> วุ่นวายวุ่นวาย
โอ้แสดงว่า ทั้งพี่เจแล้วก็ภรรยาจะต้องแบบ
เออ
เก่งในการผูกสูตรพอสมควร
ถ้าต้องการจะทำเป็นตัวชาร์ตใช่ไหมทำเป็นกราฟอย่างเงี้ยก็ใช้อะไรใช้
อ่า
pivot table <laughs> วุ่นวายเหนื่อยเหนื่อยแต่ตอนนี้ก็คือคล้ายๆของคุณเลย
เรียกว่าเหนื่อยไปอีก อ่า
Money Manager ก็เคยใช้
ครับ
เคยเอามาลองใช้แต่ตอนนี้ผมใช้เป็นของ Happy Money
Happy Money ชื่อคุณนะครับพี่เจน
ของนี่ไงของเซ็ต
อ๋อไอหน้าตาเหลืองๆของตลาดหลักทรัพย์เราเนี่ยนะ
ใช่ใช่เหลืองแป๊ดๆเหลืองแป๊ดๆเออแล้วก็แบบมีความรู้สึกสุขใจที่ได้ใช้ตามชื่อซึ่งฟีเจอร์ก็จะคล้ายๆกันทำ category ได้มีการใส่เงินรายรับรายจ่าย
อ่าครับ อืม ครับ
มีการแยกกระเป๋าเป็นแบบกระเป๋าสตางค์ใบหนึ่งเป็นบัตรเครดิต
อืม อืม
มีการแยกตอนสุดท้ายก็คือ paint ออกมาเป็นกราฟให้เราดูได้
อืม
แล้วคราวนี้โอเคเรามีการเก็บเงินในตอนต้นเดือนอยู่แล้วทำ DCA ในกองทุนบางตัวเสร็จแล้วพอตอนปลายเดือนเนี่ยเราก็จะเห็นเงินที่เหลืออีกกองหนึ่งเออไอ้กองนี้ก็จะช่วยให้เราแบบเอาไปจัดสรรต่อได้อีก
ครับ อืม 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 อ่า ก็คือเห็นตัวเลขที่เราจะเอามาใช้ในการออมหรือลงทุนเพิ่มได้
ใช่ใช่ต้องบอกว่าช่วยได้เยอะ
ครับ แล้วมันก็สะดวกนะเอาจริงๆพอฟังพี่เจนพูดปุ๊บเนี่ยมันก็สะดวกกว่าเรามานั่งทำ Excel เองมานั่งเขียนในบัญชีเล่มใหญ่ๆ
ใช่
นอกจาก Happy Money ของพี่เจนกับ Money Manager ของ Boss เนี่ยมันยังมีอีกหลายแอปเลยที่ทุกวันนี้เราสามารถที่จะโหลดมาแล้วก็ใช้ได้ฟรีก็จะมีพวกแอปพลิเคชันเหมียวโจทย์ก็ได้สามารถที่จะเก็บข้อมูลรายจ่ายที่เราไป กินไปเที่ยวมากมายเนี่ยลงมาเป็นตัวเลขได้เลย
เพราะยังไงซะเรื่องของการแบบจับจ่ายเนี่ยจำเป็นต้องจับจด
ครับ
เพราะว่าจะได้หมดปัญหาเรื่องความฟุ่มเฟือย
ใครที่ฟังไม่ทันจดไม่ทันเดี๋ยวเราใส่ไว้ในคอมเมนต์ให้นะคะว่ามีแอปพลิเคชันไหนบ้างที่น่าสนใจสำหรับที่จะโหลดไปลองใช้ดู
อืม ครับ
ถ้าเกิดว่าใช้แล้วถูกใจทำต่อไปเรื่อยๆทำให้เป็นนิสัยครับแล้วเราจะได้รู้ว่าการเงินที่เราใช้ในแต่ละวันแต่ละสัปดาห์เนี่ย เราใช้จ่ายหมดไปกับอะไรแล้วเราก็ปรับปรุงพัฒนาเราเพื่อที่จะได้มีเงินเก็บออมลงทุนต่อไปได้
อืม อืมครับดีครับก็อย่าลืมนะครับสงสัยเรื่องประกันครับ
ครับผมสนใจเรื่องการลงทุนครับ
ติดตามพวกเราได้นะครับทางช่อง TheePlans ครับ
ครับผมหรือทางเพจ Facebook TheePlans ก็ได้ครับ
สวัสดีขอบคุณครับ
ครับผมเราพบกันครับสวัสดีครับ
Thank you for listening. TheePlans Podcast will be your guide to achieving your financial journey.